ข่าวใหญ่ที่ยังตามต่อการเสียชีวิตของณัฐวุฒิ ปงลังการหรือนัทปงนักข่าวพิธีกรข่าวช่อง 8 ร่างถูกส่งจากที่บ้านเกิดที่เชียงรายมาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่ปทุมธานีแล้วนะคะหลังจากอายัดไว้เพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมทีนี้มันมีประเด็นที่ทำให้เกิดความสงสัยกันเมื่อวานนะคะในกรณีกล้องวงจรปิดตรงหน้าบ้านของคุณนัทปง
ครับ
ในช่วงที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเขาเข้าไปแล้วก็รับร่างของคุณนัทปงปรากฏว่ามีช่วงหนึ่ง เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาคุยโทรศัพท์ลักษณะเหมือนรายงานเหตุแต่ทีนี้คำพูดที่ได้ยินผ่านกล้องวงจรปิดนะคะมันไม่ชัดเจนว่าหมายถึงเรื่องนัทปงหรือหมายถึงเรื่องอื่น
อืม ครับ
แล้วมันมีถ้อยคำบางอย่างที่น่าสงสัย
อืม
อย่างเช่นคำว่าต่อรอง จาก100,000เหลือ 85แล้วก็อีกคำหนึ่งค่ะว่า
ราคาอะไร
ต้องมีหงด้วยต้องมีผงด้วยลองฟังคำต้นเรื่องดูค่ะ
ผมเปิดเป็นแสน ต่ออยู่เขาจะเป็น หน้าเมน อายุ55เนี่ย ผมก็เปิดเพราะว่าผมไม่ได้เปิดได้ไวเลสกัน5 เล็กเขาเลยนะโอ้โหทำแม่ไม่ถึงเลยผมก็เลยบอกของแม่ที่ไหนขอดูหน่อย เขาก็เปิดมาไม่เจอเขาบอกว่าเขา85ได้ไหมคนละครึ่งทาง85พี่เอาน้องผมเลยผมเลยบอก85ไม่ได้แล้วถ้าพี่เอาผมให้ แต่ทีนี้พี่เอาผม ผมเขาบอกผมตัวละ15,000พี่สองตัวละ30,000นะพี่ ผมก็ ตอบถามผู้ใหญ่ว่าผู้ใหญ่ว่าถ้าพร้อมทำยังไง ตอบไปต่อหรอ ตอนนี้กูจะลงให้เขาบอกไม่ลงเขาเป็นผมกูลงไม่ได้ ทำไม เขาลงไม่ได้ ไอ้อันนี้ไม่ได้จะส่งดูทางชีวิตนะ เขาบอกว่าเบื้องต้นอ่ะที่เขาโทรแจ้งก็คือเขากินยาอยู่แล้ว พยายามจะฆ่า
เห็นไหมคะแล้วก็มีคำตอบว่าเอ้ยถ้าเป็นผงอะลงไม่ได้
ตรงอะไรอ่ะ
เบื้องต้นเคสนี้ได้รับว่ากินยาพยายาม ตอนแรกคนก็งงทำไมมีการต่อรองราคา
ครับ
พูดถึงเรื่องผงมันสัมพันธ์กับไซยาไนด์ผลการตรวจที่เจอในร่างกายหรือเปล่าเมื่อวานนี้กู้ภัยที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดค่ะคุณแบงค์เดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจบางกรวยที่จังหวัดนนทบุรีนะคะแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอธิบายเลยหนึ่งคือยอมรับว่าเสียงในกล้องวงจรปิดคนในกล้องวงจรปิดคือตนเองจริงๆแล้วก็อธิบายให้ฟังว่าวันนั้นที่คุยโทรศัพท์มีผู้เสียชีวิต2เคสอีกเคสหนึ่งที่ไม่ใช่เคสของณัฐวุฒิน่ะเขาคุยเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ในการจัดทำศพ 100,000 บาทตัวเองแจ้งราคาไปว่าถ้าต้องการลักษณะแบบเนี้ย
อา
มีดอกไม้มีอุปกรณ์ประดับมัน 100,000 บาทแต่ทางญาติเขาต่อรองเหลือ
อลังการเลย
85,000 ตนเองก็เลยตอบไปว่า 85,000 ไม่ได้ ซึ่งบทสนทนาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราคาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเคสของณัฐวุฒิ
ครับ
ส่วนที่มีการพูดว่าถ้าเป็นผงลงไม่ได้น่าจะได้ยินเพี้ยนเพราะตนเองพูดว่าหงหอหีบอะค่ะหมายถึงตัวหงที่เอาไว้ใช้ตกแต่งเมนงานศพอะ
อ๋อที่ตรงหน้าเสาตรงนี้จะมี2ตัว
ถ้าต่อรองราคามาเท่านี้หงคู่ตรงนี้ก็คือจะไม่ได้คุยเกี่ยวกับเคสการเสียชีวิตของณัฐวุฒิแต่ปลายสายที่คุยเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพื่อนร่วมงานกันนะแต่ว่าคำพูดอย่างอื่นที่หลังจากเรื่องหงอะอย่างเช่นคำว่ากินยาเกินขนาดอย่างเงี้ย ได้รับแจ้งข้อมูลมาแบบนั้นตอนที่มีคนโทรไปแจ้งกู้ภัยตอนแรกซึ่งคำพูดนี้เป็นเคสที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของณัฐวุฒิ
มันเป็นเคสซ้อนมาหน้าสองเคส มีเคสเช้าก่อนเคสหนึ่งผมก็เข้ามาซึ่งตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าเป็นนักข่าวถ้าผมรู้เป็นนักข่าวผมก็ไม่เข้าหรอก
ถามได้เป็นการจ้างอะไรมันเกี่ยวอะไรกันไหม
ก็ ซื้อขายโลงเนี่ยแหละครับซื้อขายโลงดอกไม้พวกนี้แหละผมขายหงส์ เพราะผมคุยเรื่องโลงดอกไม้แล้วก็บอกราคากันกับเพื่อนผมแล้วก็มีหงส์คู่หนึ่งข้างล่างแล้วข้างบนสองคู่ทั้งหมดเป็นหงส์ไม่ใช่ผง
พี่ยืนยันได้ใช่ไหมว่าพี่ก็คือฟังมาจากเขามาพูดต่อ
ใช่ครับสองคนใช่
ปลายสายนี่คุยกับตำรวจ
ใช่ครับก็ให้ผมก็เลยให้แจ้งแพทย์ถ้ามีเรื่องยาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เตรียมให้แพทย์เขาดูผมก็บอกว่าเพราะยังไงมาแพทย์เขาตรวจอยู่แล้วไงผมถ่ายรูปเสร็จส่งเสร็จผมออกเลยดูจากในคลิปได้ผมออกมาคุยโทรศัพท์หน้าบ้านเลยเพราะผมติดเคสนู้นใช่ผมไปยืนอยู่ตรงปลายเท้าเขาครับ ไม่ได้เห็นครับไม่ได้มีเพราะว่าผมไม่ได้แตะต้องตัวศพมันมีสองเคสเนี่ยแหละครับมีเคสนี้กับเคสนู้นแต่ว่าเคสนู้นอ่ะผมยังคุยไม่จบผมก็เลยบอกว่าผู้ใหญ่อ่ะเขาอยากให้ดีลให้จบไม่ได้คุยอ่ะผมไม่รู้จักอ่ะสองคนนี้คือใคร
ทีมข่าวก็ตรวจสอบข้อมูลนะคะพอก็สงสัยโหจัดงานศพเดี๋ยวนี้เป็นแสนเลยเหรอก็ราคาแบบเป็นแสนก็มีเหมือนกันค่ะแล้วแต่ว่าทางเจ้าภาพต้องการลักษณะการประดับตกแต่งแบบไหนถ้ามีดอกไม้เยอะมีหงมีพานราคาก็จะถูกขยับขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
อย่างเริ่มต้นจะอยู่ที่ 25,000 แพงสุดนะคะแบบมีหงแบบมีอะไรเมื่อกี้จะอยู่ที่ 80,000 ถึง 100,000 บาท
เพราะว่ากู้ภัยเดี๋ยวนี้บางทีเขาก็โคกับร้านโลงศพร้านดอกไม้ทำอยู่ด้วยกัน
ค่ะ เพราะบางทีญาติก็ยุ่งๆเนาะเกี่ยวกับเรื่องเอกสารก็จะประสานกู้ภัยให้จัดการให้หน่อยอีกแรงหนึ่ง
ทีเดียวเลย คุณผู้ชมทีนี้ในวงจรปิดเมื่อสักครู่เนี่ยครับหน้าบ้านตอนที่พี่กู้ภัยโทรคุยกับพี่กู้ภัยอีกคนนึงเรื่องหงเนี่ยนะก็จะมีรปภ.อยู่คนนึงซึ่งเป็นรปภ.ประจำหมู่บ้านเขาก็จะขี่จักรยานวนเวียนตามแถวนั้นเนี่ยตรวจตาตามปกติพอมีกู้ภัยพอมีรถพยาบาลมาเขาก็ต้องมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้ล่าสุดเราได้คุยกับรปภ.ที่อยู่ในวงจรปิดนะครับนี่คนนี้สายมือเนี่ยพี่พรใจชมพูบอกว่าตอนที่กู้ภัยเข้ามาที่บ้านแล้วอ่ะตัวเองก็เข้ามาถามว่าได้ยินเขาคุยโทรศัพท์ไหมได้ยินตอนที่คุยโทรศัพท์เนี่ยได้ยินพูดถึงเรื่องว่ากินยาตายอันนั้นได้ยินแต่เรื่องเงิน
ค่ะ
100,000 บาทอันเนี้ยไม่ได้ยิน พี่ยามเนี่ยเขาบอกนะครับว่าตอนที่เข้าไปตรวจที่เกิดเหตุมีเพื่อน3คนก็เข้าใจว่าน่าจะมีบิ๊กต้นแล้วก็อแล้วหลังจากนั้น2ชั่วโมงก็มีการเคลื่อนศพแต่พี่พรที่เป็นรปภเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าตอนที่กู้ภัยยังไม่มาตอนที่ยังไม่ได้แจ้งว่าพบศพเนี่ยตัวเองก็เข้าไปตรวจตามปกติตามรอบก็จะมีเพื่อนอยู่3คนต้นนั่งอยู่บันไดบิ๊กนั่งอยู่ในบ้านแล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็คืออเนี่ยเปิดประตูบ้านรอไว้แล้ว3คนนี้ก็อยู่ในอาการตื่นตระหนกผู้หญิงคุยโทรศัพท์ถามว่าแจ้งความยังไงพี่รปภพี่พรก็เลยบอกว่ามันน่าสงสัยที่ว่าเอ๊ะทำไมเขาเหมือนรู้แล้วแหละว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านแต่รปภก็อยู่หน้าบ้านแต่ทำไมไม่แจ้งทั้งที่ปกติที่ผ่านมาถ้าเกิดเรื่องอะไรไม่ว่าเล็กใหญ่เนี่ยรปภจะเข้ามาคุยกับลูกบ้านตลอด
แค่ก็บอกว่าพี่คนที่ตายกินยาตายครับแต่เรื่องเงินไม่ได้ยินครับ
ได้ยินเรื่องการพูดถึงเรื่องเงิน100,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่ได้ยินครับพี่
ไม่ได้ยินเรื่องการต่อรองเรื่องเงินเลย
ไม่ครับ ก็ตกใจ ครับ
ลักษณะท่าทางเป็นยังไง
ก็ตกใจเหมือนว่าตกใจเยอะแล้วแหละ
อ่า ดูแบบแต่ละคนเหมือนอยู่ไม่เป็นสุขอย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่
ใครคือคนที่นั่งอยู่ตรงบันไดครับพี่
ที่คนอ้วนๆน่ะนาที่มีนวลหน่อย
แล้วอีกคนนึงตัวผอมๆสูงๆคนนั้นทำอยู่ตรงไหน
ยืนครับ
ยืนอยู่ในบ้าน
ครับผมในบ้านครับ
ผู้หญิงเนี่ยที่อยู่หน้าบ้านใช่ไหม
ผู้หญิงก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ
อ่า
เขานั่งคุยกับญาติ
นั่นก็เท่ากับว่าตอนแรกที่เขามีการโทรแจ้งกู้ภัยเนี่ยคนในบ้านอาจจะรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่ามันมีอะไรบางอย่างนอกจากการหลับแล้วไม่ตื่น
มาตามความคืบหน้าต่อข่าวใหญ่การเสียชีวิตของณัฐวุฒิหรือว่านัทปงนักข่าวช่อง 8 ร่างเนี่ยถูกอายัดแล้วก็ส่งมาตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะคะแต่ว่าเมื่อวานพิธีศพที่บ้านเกิดที่วัดริมกกในจังหวัดเชียงรายบรรยากาศเองเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ญาติญาติเพื่อนที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆพิธีศพเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นการเผาหลอกนะคะเพราะว่าร่างของณัฐวุฒิถูกส่งจากที่เชียงรายมาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์จังหวัดปทุมธานีเพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมเวลาประมาณ 1:15 น.เมื่อวานนี้รถกู้ภัยมูลนิธิแสงธรรมเชียงรายค่ะเข้าไปที่วัดริมกกไปรับร่างของคุณนัทปงนะคะมาส่งชันสูตรเพิ่มเติมหลังจากครอบครัวเนี่ยอายัดศพเพื่อมีการชันสูตรเพิ่มเติมเพราะว่าไปพบสารไซยาไนด์ในร่างกายของนัทปงซึ่งเจ้าหน้าที่เองนำโลงศพออกมาจากโลงเย็นค่ะจากนั้นก็เอาใส่น้ำแข็งแห้งเพื่อรักษาสภาพแล้วก็เอาขึ้นรถกู้ภัยเดินทางมาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะ บรรยากาศเมื่อวานกลุ่มคนที่รักคุณนัทปงคุณพ่อคุณแม่ญาติญาติเพื่อนบ้านหรือว่าเพื่อนที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆมาร่วมกันส่งคุณนัทในครั้งนี้ด้วยบรรยากาศเองเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
หลังจากที่ออกจากจังหวัดเชียงรายมาเนี่ยตอนเช้าวันนี้ครับคุณผู้ชม 7 โมงที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมจังหวัดปทุมธานีรถก็มาถึงนะครับตั้งแต่ตอน 7 โมงเช้าแล้วก็มีเพื่อนสนิทอย่างคุณธงไทยระวังวงหรือคุณแอมเนี่ยเดินทางมาพร้อมกับร่างด้วยพอมาถึง คุณแอมก็ได้เปิดประตูไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ภายในห้องนะครับแล้วก็ส่งร่างเข้าไปด้านในก่อนที่จะออกมาให้สัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งและบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวเองไม่ทราบเรื่องทั้งหมดและข่าวมีโอกาสได้ถามเรื่องของคนชื่อกอไก่ด้วย
ค่ะ อืม
ที่เมื่อวานนี้เนี่ยพี่พุทธอภิวานออกมาเปิดแชทแล้วบอกว่ากอไก่เนี่ยเป็นคนเอาไซยาไนด์ให้หรือไม่ ก็นักข่าวถามเรื่องนี้นะครับซึ่งคุณแอมก็ได้ตอบประเด็นนี้ด้วย
คุณหมอได้ทราบเลย
อ๋ออันนี้ไม่ทราบเลยครับแอมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ครับไม่รู้ครับ
ไม่แล้วรู้จักไหมครับว่าแอมเนี่ย ว่ากอเนี่ยคือใครคนที่เอาไซยาไนด์มา
อ๋อไม่รู้เลยครับเพราะแอมไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวใช่ใช่
อ๋อไม่รู้เลย พี่แอมเราติดใจในการเสียชีวิตไหมครับ
ไม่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 เพราะแอมขออนุญาต
แล้วก็ยังไม่ได้บอกนะครับว่าจะนำร่างไว้นานแค่ไหนหรือว่าจะชันสูตรเริ่มวันไหนในรถตู้เนี่ยของมูลนิธิแสงธรรมเชียงรายก็จะมีรูปของพี่นัทปงอุ้มลูกหมาแล้วคุณแอมก็บอกว่าจะนำกลับไว้ที่บ้านเพื่อเอาเป็นที่ระลึกแทนใจช่วงนี้ด้วย
ค่ะคือคุณแอมไม่ได้อยู่บ้านในคืนเกิดเหตุตอนนั้นนะคะคุณแอมก็เลยไม่ได้ทราบข้อมูลตรงส่วนนี้มีภาพสำคัญปรากฏออกมาเพิ่มเติมเมื่อคืนนี้นะคะเป็นภาพที่มาจากรายการปรากฏว่าไลฟ์ช่องพุทธทอล์กขอบคุณคุณพุทธอภิวรรณแล้วก็ขออนุญาตใช้ภาพไปนะตรงนี้นะคะเป็นภาพกล้องวงจรปิดภายในบ้านของคุณณัฐวุฒิหรือว่านัทปงค่ะในบ้านเขาจริงๆมีวงจรปิดหลายตัวนะคะเท่าที่ได้รับข้อมูลมากล้องวงจรปิดตัวหนึ่งที่ถูกเปิดเผยเมื่อวานนี้เป็นกล้องวงจรปิดมุมตรงค่ะเหมือนเป็นมุมที่อยู่ตรงข้ามกับโซฟาแล้วกล้องตัวนี้น่าจะหันได้ตามเสียงคนพูดคุยคนที่นั่งอยู่บนโซฟาก็คือต้นพูดคุยอยู่จังหวะที่บิ๊กเพื่อนของนัทเดินลงจากบันไดมาแล้วก็เข้าห้องที่นัทเสียชีวิตกล้องมันก็จะหันไปอีกทางหนึ่งแล้วก็บันทึกเสียงได้ตอนนั้นน่าจะเป็นตอนที่วงสังสรรค์เนี่ยเลิกสังสรรค์กันแล้วนะคะแล้วตอนแรกเหมือนณัฐวุฒิเดินขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งลงมาข้างล่างแล้วก็เข้าไปในห้องที่เขาเสียชีวิตแล้วก็ตอนนั้นคนชื่อบิ๊กเนี่ยก็เดินลงมาข้างล่างเพื่อตามนัทขึ้นไปนอนแต่อยากให้คุณผู้ชมฟังเสียงการสนทนากันของคนในบ้านก่อนที่ณัฐวุฒิจะเสียชีวิตค่ะตอนนั้นเนี่ยคนที่ชื่อต้นเนี่ยยังไม่ได้หลับนะคะนั่งอยู่ที่โซฟา
ครับ ครับ
ณัฐวุฒิเนี่ยตอนแรกเดินขึ้นไปชั้นบนแล้วแล้วก็เดินลงมาข้างล่างเลี้ยวเข้าห้องชั้นล่างของบ้านค่ะซึ่งเป็นห้องที่พบว่าเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา แล้วคนชื่อบิ๊กก็เดินลงมาข้างล่างไปพูดคุยลักษณะเหมือนตามคุณนัทขึ้นไปนอนข้างบนแต่ว่าถ้อยคำที่พูดอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะใช้วิจารณญาณกันแล้วกันนะคะว่าเป็นคำพูดระหว่างเพื่อนที่สุภาพหรือไม่สุภาพอะไรอันนี้ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียด
ครับ
ไม่ตัดสินแล้วก็ไม่แสดงความคิดเห็นแล้วก็พอมาตามแล้วคุณณัฐวุฒิไม่ได้ขึ้นไปชั้นบน บิ๊กก็เลยเดินกลับขึ้นไปข้างบนอีกรอบหนึ่ง
นี่ก็คือเป็นรอบสุดท้ายที่บิ๊กลงมาตามแล้วก็ลงมาดูว่าอาการเป็นยังไงหลังจากที่ขึ้นไปตอนประมาณสัก 6:31 น.ผ่านไปหลังจากนั้นประมาณสัก2ชั่วโมง10นาทีครับตอน 8:40 เป็นช่วงที่บิ๊กลงมาอีกรอบหนึ่งและเป็นรอบที่พบว่าคุณณัฐวุฒิเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
คุณผู้ชมคะภาพช็อตแรกที่อธิบายให้ฟังมันประมาณ6 โมงกว่าๆนะคะแล้วก็ช็อตที่2ที่น้องต้นเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้มันเป็นประมาณ 8:40 ตอนนั้นคนชื่อต้นเพื่อนของนัทปงที่อยู่ในบ้านเนี่ยตอนนั้นเหมือนเขาออกไปแล้วนะคะแล้วก็คนชื่อบิ๊กที่ตอนแรกอยู่ชั้นบนน่ะเดินลงมาแล้วก็พบว่านัทปงไม่ตื่นแล้วเขาก็เลยโทรศัพท์โทรบอกคนชื่อต้นว่าตอนนี้นัทปงไม่ตื่นเรียกไม่ตื่นแล้วแล้วก็เป็นอีกสายหนึ่งที่อธิบายไปว่าตอนนี้เรียกไม่ตื่นไม่หายใจน่าจะเป็นช่วงที่เขาโทรศัพท์บอกกู้ภัยแล้วหลังจากนั้นกู้ภัยถึงมาที่หน้าบ้านแล้วก็นำร่างของคุณนัทออกจากบ้านไปส่งชันสูตรตามขั้นตอนค่ะ
ครับ ครับนี่คือหลักฐานที่พี่พุทธวิวันเปิดมาล่าสุดในรายการพุทธทอล์กนะครับขอบคุณรายการพุทธทอล์กด้วยนะครับที่นำคลิปนี้ออกมาแล้วก็ขออนุญาตใช้คลิปนี้ในการนำเสนอข่าวด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งหลังจากที่มีการเปิดเผยวงจรปิดในบ้านออกมาแล้วเนี่ยทนายเดชากิติวิทยานันท์นะครับก็ออกมาพูดถึงเรื่องวงจรปิดด้วยเพราะเราจะเห็นว่าคำพูดบางอย่างของคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็คือบิ๊กและต้นเนี่ยเป็นประมาณไหนคุณผู้ชมแล้วแต่จะพิจารณาเอาเองแต่ว่าคำพูดที่ทนายเดชามองว่ามันอาจจะเข้าข่ายความผิดทางกฎหมายหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ทนายเดชาเนี่ยมองว่าการเข้าไปช่วยเหลือก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยมีการช่วยเหลือไหมเพราะว่ามีกฎหมายอยู่ข้อหนึ่งเกี่ยวกับการเข้าไปช่วยเหลือบุคคลที่กำลังทุกข์ทรมานเราสามารถช่วยเหลือเขาได้หรือไม่เพราะบุคคลที่อยู่ในบ้านทั้งสองคนก็เป็นบุคคลที่มีความรู้เรื่องการแพทย์เป็นอย่างดีแล้วได้เข้าไปช่วยเหลือหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่ความเห็นของพนักงานสอบสวนแต่อีกประเด็นหนึ่งทนายเดชาบอกว่ามีกฎหมายข้อหนึ่งเป็นกฎหมายอาญาน่าสนใจก็คือมาตรา 293 คือเกี่ยวกับการที่การกระทำของใครอาจจะส่งผลให้ใครคนใดคนหนึ่ง หรือไม่นั้นอันนี้ก็อยู่ที่พนักงานสอบสวนว่าจะสอบสวนไปถึงประเด็นเรื่องนี้หรือเปล่า
นั่นแหละ นะก็คือสาเหตุการตายก็คือการทำร้ายตัวเอง นะครับประเด็นที่ต้องสอบต่อไปมีใครมีส่วนทำให้เขาทำร้ายตัวเองไหม ถึงขนาดผิดกฎหมายหรือไม่ก็เป็นหน้าที่ของ พนักงานสอบสวนในการรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็ประชุม แล้วก็มีความเห็นทางคดีว่าควรจะดำเนินคดีใครบ้างหนึ่งใครมีส่วนในการทำร้าย มีส่วนในการ กดดัน ให้ ผู้ตายเสียชีวิตหรือไม่นะครับเราเห็นขณะที่ผู้ตายกำลัง ทนทุกข์ทรมานเนี่ยเราช่วยได้ไม่ช่วยมันก็มีกฎหมายอยู่อันหนึ่งก็คือเรื่องกฎหมายและหัวโทษ นะคนหนึ่งเป็นนักเรียนแพทย์อีกคนหนึ่งเป็นพยาบาลนะครับ ถ้าสมมุติเราเห็นว่า คนคนหนึ่งอาจจะเป็นคนรักของเราหรือคนที่เราเห็นว่าเขากำลัง จะเสียชีวิตเราช่วยได้ไม่ช่วยมันก็จะเป็นความผิดระหูโทษอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนก็จะต้องพิจารณาต่อไป
ซึ่งกล้องวงจรปิดที่มีการเปิดเผยกันล่าสุดก็เป็นกล้องที่ตั้งอยู่ตรง โต๊ะวางต้องเป็นตู้เนาะตู้เตี้ยวางทีวีตรงชั้นหนึ่งซึ่งมันก็จะเห็นภาพทั้งคนที่นั่งอยู่ตรงโซฟาแล้วก็ที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะกินข้าว
ตู้วางทีวี ครับ
คุณผู้ชมคะความคืบหน้าเรื่องทางคดีหลังจากส่งร่างคุณนัทมาชันสูตรเพิ่มเติมค่ะ วันนี้ตำรวจเนี่ยเรียกสอบปากคำคนที่อยู่ในวงข้าวแล้วก็เพื่อนสนิทซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งนะคะของคุณนัทปง มีคนเดินทางไปที่สภ.บางกรวยตั้งแต่เช้าสองคนที่เห็นก่อนคือผู้หญิงที่อยู่ในวงข้าวของนัทปงที่นั่งกินข้าวด้วยกันแต่ว่าผู้หญิงสองคนนี้เดินกลับออกจากบ้านไปขออภัยเดินออกจากบ้านของคุณนัทเพื่อกลับบ้านของตนเองไปในช่วงรุ่งสางนะคะคือคุณโอกับคุณอ
ครับ
สองคนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณนัทค่ะเดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจสภ.บางกรวยแต่เบื้องต้นบอกว่าขอเข้าไปให้ปากคำกับทางพนักงานสอบสวนก่อนซึ่งผู้สื่อข่าวสังเกตเห็นว่าเขาเข้าไปให้ปากคำในห้องสอบสวนชั้นหนึ่ง ส่วนอีกคนนึงนะคะที่ตำรวจเรียกเข้ามาสอบถามเช่นเดียวกันก็คือในบิ๊กก็เป็นคนที่อยู่ภายในบ้านกับคุณนัทแล้วก็เป็นคนที่อยู่กับคุณนัทเป็นคนสุดท้ายเดินทางมาให้ปากคำเช่นเดียวกันนะคะซึ่งการให้ปากคำเนี่ยเป็นการแยกสอบกัน สองคนเมื่อกี้นี้ให้ปากคำอยู่ที่ห้องสอบสวนชั้นหนึ่ง
ครับ
บิ๊กให้ปากคำอยู่ที่ห้องสอบสวนชั้น3ของสภ.บางกรวยแล้วก็อีกคนหนึ่งที่มีรายงานว่าจะต้องเดินทางไปก็คือไอซ์ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณนัทปงแต่ว่าไอซ์ไม่ได้อยู่ในวงข้าวในคืนที่เกิดเหตุนะคะซึ่งไอซ์ถูกเรียกไปเป็นพยานหลังจากเกิดเหตุและคาดว่าน่าจะมีการนำโทรศัพท์มือถือมามอบให้กับทางตำรวจตรวจสอบด้วย
คุณผู้ชมพาไปดูความคืบหน้าอีกที่หนึ่งนะครับนอกจากการสอบปากคำบุคคลที่อยู่ในบ้านทั้งหมดแล้วสิ่งสำคัญก็คือเลยตัวบ้าน
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีการกั้นโพลิสไลน์ไว้เมื่อประมาณวันสองวันก่อนแล้วแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพิสูจน์หลักฐานเขาจะเข้าไปเก็บหลักฐานทั้งหมดอย่างละเอียดนะครับติดตามรายงานสดที่บ้านที่เกิดเหตุย่านบางกรวยจังหวัดนนทบุรีกับคุณอ้อภัยจิตพานนท์เชิญครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะบรรยากาศที่หน้าบ้านของนายณัฐวุฒิปงลังกานะคะผู้สื่อข่าวที่เสียชีวิตไปหลังจากมีรายงานในเรื่องที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานจะเข้ามาตรวจเก็บหลักฐานที่บ้านนะคะในวันนี้บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังก็คือมีผู้สื่อข่าวนะคะจำนวนหลายสำนักนะคะมาปักหลักเพื่อติดตาม ภารกิจของทางตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานที่วันนี้จะเข้าเก็บหลักฐานที่บ้านของนายณัฐวุฒิปงลังกานะคะในขณะเดียวกันเราจะเห็นว่าภายในซอยนะคะบริเวณหน้าปากซอยของบ้านเนี่ยก็จะมีทางตำรวจนะคะพื้นที่เนี่ยดูแลในเรื่องของสถานที่รวมถึงป้องกันไม่ให้บุคคลภายนอกเนี่ยเข้ามาในพื้นที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะส่วนบ้านที่เกิดเหตุค่ะจะอยู่บริเวณนี้ค่ะอันนี้เป็นหน้าบ้านนะคะซึ่งเป็นบรรยากาศล่าสุดในวันนี้ก็คือมีการนำโปลิสไลน์นะคะเชือกสีเหลืองของทางตำรวจเนี่ยมากั้นเอาไว้เป็นพื้นที่ที่ไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปด้านใน ซึ่งวันนี้ทางตำรวจเนี่ยจะลงพื้นที่มาเก็บหลักฐานด้านในบ้านให้สอดคล้องกับหลักฐานภายในบ้านที่มีอยู่แล้วก่อนหน้านี้ก็คือในเรื่องของกล้องวงจรปิดนะคะที่ติดอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านแล้วก็ในบ้านนะคะหลักฐานให้สอดคล้องกับคำบอกเล่าของพยานทั้งหมดนะคะจะต้องเป็นหลักฐานแล้วก็พยานที่สอดคล้องกันนั่นเองค่ะโดยก่อนหน้านี้ค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเนี่ยลงพื้นที่มาปักหลักอยู่ที่บริเวณด้านหน้าบ้านของนายณัฐวุฒิปงลังกานะคะผู้สื่อข่าวที่เสียชีวิตปริศนาภายในบ้านพักตำบลบางกรวยอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะคะโดยพื้นที่เนี่ยยังคงถูกปิดกั้นด้วยเชือกกั้นเพื่อรักษาสภาพจุดเกิดเหตุค่ะโดยตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาก็จะมีตำรวจนะคะคอยผลัดเปลี่ยนนะคะมาดูแลความเรียบร้อยบริเวณหน้าบ้านค่ะตามรายงานนะคะก็ระบุว่าตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานพร้อมตำรวจฝ่ายสืบสวนนั้นจะมีกำหนดการเดินทางมายังบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งโดยจะเข้าร่วมกันกับญาติผู้เสียชีวิตเพื่อที่จะตรวจสอบภายในบ้านอย่างละเอียดอีกครั้งในเรื่องของการเก็บหลักฐานที่อาจเกี่ยวข้องกับสาเหตุการเสียชีวิตนะคะรวบรวมพยานวัตถุและก็สาเหตุการเสียชีวิตนำมาประกอบกับสำนวนคดีนั่นเองด้วยระหว่างรอค่ะก็จะมีอย่างที่บอกไปว่ามีตำรวจเนี่ยผลัดมาเฝ้าเวรกันตลอด 24 ชั่วโมงนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะเพื่อไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายสิ่งของหรือว่าแตะต้องหลักฐานภายในบ้านที่เกิดเหตุนั่นเองค่ะ และสำหรับตอนนี้นะคะผู้สื่อข่าวแต่ละสำนักก็ยังคงปักหลักอยู่ที่นี่นะคะส่วนทางตำรวจเองก็ยังรออยู่ที่บริเวณด้านหน้ามีรายงานค่ะว่าการเข้าตรวจค้นนั้นอาจจะต้องเลื่อนไปเนื่องจากว่า ทางญาติของผู้เสียชีวิตนั้นยังติดเรื่องของการทำธุระต่างๆนะคะยังไม่ได้เดินทางมาจึงยังไม่มีผู้ที่จะมาเปิดบ้านให้แต่เดี๋ยวเราต้องรออีกครั้งหนึ่งค่ะว่าทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานนั้นจะมีการประสานเพื่อที่จะขอเข้ามาตรวจสอบก่อนเบื้องต้นหรือไม่นั่นเองเนื่องจากว่าในวันนี้มีการสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุที่เกี่ยวข้องจึงอาจจะต้องมีการเข้าตรวจสอบภายในบ้านที่เกิดเหตุเพื่อให้หลักฐานทุกอย่างนั้นสอดคล้องแล้วก็สามารถที่จะสรุปสำนวนคดีนี้ได้โดยเร็วนั่นเองค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านหน้าบ้านของนายณัฐวุฒิปงลังกาค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวรอทางญาติมานะครับ แล้วก็จะได้เข้าไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะในบ้านเนี่ยเชื่อว่ามีหลักฐานหลายอย่างเยอะอยู่เหมือนกัน
ค่ะแล้วก็คนหนึ่งที่เคยเข้าในบ้านของคุณณัฐวุฒิก็คือแม่บ้านที่รับจ้างทำความสะอาดแม่บ้านก็ให้ข้อมูลนะคะว่าจริงๆในบ้านของคุณณัฐวุฒิหรือนัทปงเนี่ยมีกล้องวงจรปิดหลายตัวแล้วก็หลายมุมและแม่บ้านเนี่ยก็เคยเจอกับเพื่อนสนิทของคุณนัทปงด้วยทั้งเพื่อนที่ชื่อต้นแล้วก็เพื่อนที่ชื่อบิ๊กแม่บ้านบอกว่าคุณณัฐวุฒิเนี่ยจ้างไปทำความสะอาดอาทิตย์ละครั้งนะคะซึ่งก่อนจะเข้าไปแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีการไลน์ไปบอกเพื่อให้คุณณัฐวุฒิปลดล็อกประตูบ้านให้แล้วก็จะเข้าไปทำความสะอาด เกือบทุกมุมของบ้านยกเว้นห้องที่คุณณัฐวุฒิเสียชีวิตเพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวส่วนลายทางด้านซ้ายที่ปรากฏหน้าจอเป็นข้อมูลยืนยันนะคะว่าก่อนจะเข้าบ้านแต่ละครั้งแม่บ้านจะแจ้งก่อนเพื่อให้คุณณัฐวุฒิรับทราบ ส่วนซองไซยาไนด์ที่ปรากฏตามข่าวแม่บ้านบอกว่าไม่เคยเจอในบ้านนะคะเจอเพียงแค่ยาพ่นขยายหลอดลมเท่านั้นหรือบางทีเวลาเพื่อนมาบ้านหลังจากปาร์ตี้สังสรรค์ก็จะเจอขวดสุราซองบุหรี่แล้วจำได้ว่าภายในบ้าน มีกล้องวงจรปิดหลายตัวค่ะ มีตรงกลางบ้าน มีครัว มีทางขึ้นบันได หรือแม้แต่ตรงชานบันไดชั้น2ก็มี อันนี้คือภาพที่เราได้มาเพิ่มเติมนะคะ ทางซ้ายมือ เพื่อให้เห็นว่าในบ้านของคุณณัฐวุฒิมีกล้องวงจรปิดหลายมุมจริงๆ
ครับ
ทั้งมุมเนี้ยที่ตรงมุมที่อยู่ตรงบริเวณตู้วางทีวี
อืม
หรือมุมที่เป็นมุมด้านบน
อ๋อ
ที่จะเห็นภาพกว้างของบ้าน
ครับ
หรือมุมที่เป็นโรงจอดรถหน้าบ้าน ลานจอดรถหน้าบ้าน ก็มีกล้องวงจรปิด หรือแม้แต่ตรงบันไดทางขึ้นชั้น2อะค่ะ ก่อนเข้าห้องนอนอะมันจะมีชานบันไดอยู่ ก็มีกล้องวงจรปิดแม้กระทั่งตรงชานบันไดชั้น2ฟังจากพี่แม่บ้านค่ะ
ว่าเขาเป็นพี่
ในห้องปาร์ตี้เขาข้างล่างได้ทำไหมคะพี่
ยกเว้นห้องนั้นคือเขาจะปิด
อืม
เขาจะไม่พี่ มีแรกๆที่พี่เข้าทำเมื่อ นานแล้วอ่ะครั้งเดียวเอง
อืม อืม
ส่วนมากนัดบอกว่าพี่ไม่ต้องเข้านะห้องนี้
อืม
พี่ก็จะไม่เข้า
มันเหมือนเป็นห้องลับของเขาเหรอคะเป็นพื้นที่ส่วนตัว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อพี่ได้เห็นอีซองไซยาไนด์เนี่ยมันวางอยู่ในส่วนไหนของบ้านไหมคะ
ไม่มีไม่มีนัดนี่ยาเยอะเขายังไม่ค่อยมีพี่ก็ดูตามโต๊ะตามอะไรนะเขาจะไม่ค่อยมียาอะไรนอกจากว่าไอ้ที่
อืม
ไอ้อะไรนะเวลาเขา ที่เป่าปากเขาอะแค่นั้น
ยาพ่น
แค่นั้นแหละพี่จะเห็นแค่นั้นพี่จะไม่เห็นอย่างอื่นเลย
อ่า อืม อืม
แค่จะตัวนี้แค่อย่างเดียว
ไอซองที่ปรากฏตามข่าวเนี่ยไม่มีเลย
ไม่มี ไม่มีแต่ในห้องนั้นพี่ไม่รู้ไงที่มองดูเขาเป็นคนแบบมุ่งมั่นนะ
ค่ะ
ทำอะไรแล้วเขาแบบ ตั้งใจทำอะ
อืม
พี่ไม่เชื่อ
แม่บ้านพอทราบข่าวว่าคุณณัฐวุฒิเสียชีวิต ก็ยังตกใจเลยค่ะ ตอนแรกก็คิดว่านอนหลับไปเฉยๆ พอมีการเปิดเผยผลชันสูตรออกมาว่ามันมีสารพิษอยู่ในร่างกาย ก็ตกใจเช่นเดียวกัน แล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณของณัฐวุฒิไปสู่สุคติ
เดี๋ยวเราติดตามคดีนี้ต่อนะครับว่าจบลงแล้วเนี่ยจะจบอย่างไร
ค่ะ